ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝัน เห็น คนกำลัง ดูทีวี ฝันเห็นคนกำลังดูทีวีแปลว่าอะไร ฝันเห็นคนกำลังดูหนังดูทีวี ฝันว่ากำลังดูทีวีณเวลาเนี้ยตอนเนี้ย มีคน คิดทำไสยศาสตร์มนต์ดำใส่คุณ เป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่า มีความคิดอยากจะทำไสยศาสตร์มนต์ดำใส่คุณ เพื่อให้คุณเนี่ยผิดหวังในความรักเดือดร้อน แต่คุณเนี่ยจะสามารถเอาชนะอุปสรรค เอาชนะศัตรูได้ ด้วย ความรู้ที่คุณมีเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเอาชนะอุปสรรคเอาชนะศัตรูได้ ช่วงนี้มีคนคิดร้ายคุณ แต่คุณสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยความสามารถของคุณ และตัวคุณเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครองดวงชะตา คนที่คิดร้ายคุณในตอนนี้มันจะมีอยู่3คน มีอยู่3คน คุณได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้การปกป้องคุณ คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน การเรียน การศึกษา คนที่คิดร้ายคุณน่ะมันมีอยู่3คน เป็นคนที่ทำงานด้านคอมพิวเตอร์เหมือนกับคุณ คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยทำงานกับคอมเหมือนกับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคู่แข่งในสายงาน เลขนำโชค 38 3883 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ